ความเชื่อว่ามีอัตตาจึงสมบูรณ์แน่นแฟ้นเต็มที่เนี่ย ความรู้สึกว่ามีอัตตาฝังแน่นอยู่เป็นพื้นฐานในในทุกคน แล้วคำพูดที่มนุษย์พูดทุกภาษาก็มีคำว่าอัตตา แน่นแฟ้นอยู่ในคำพูดและในความรู้สึก มันจึงเป็นสิ่งที่ละได้ยาก แม้พุทธศาสนาจะสอนเรื่องอนัตตา แต่ก็ต้องพูดด้วยถ้อยคำที่เป็นอัตตาแก่คนธรรมดา และบางทีก็ยืมคำว่าอัตตามาใช้ในพุทธศาสนา มีคำว่าอัตตาใช้ในพุทธศาสนา แต่ให้รู้ว่าหมายถึงอัตตาที่ไม่ใช่อัตตา ที่นี่เราก็จะมามองดูเฉพาะ ในข้อที่ว่า ทำไมจึงเกิดมีความรู้สึกว่ามีอัตตาหรือเป็นอัตตา ก็ให้ดูกันในข้อนี้โดยเฉพาะ ข้อนี้ก็เป็นได้โดยเหตุว่า สัญชาตญาณล้วนๆ instinct ล้วนๆ มันก็มีความรู้สึกอย่างนั้น แต่ขอให้รู้ว่า ความรู้ของ instinct หรือสัญชาตญาณนั้นมันก็ไม่ถูก ถ้ามันยังไม่มีวิชชามันยังมีอวิชชา นั้นความรู้สึกที่เป็นไปตามสัญชาตญาณล้วนๆก็เป็นของอวิชชา ทำให้รู้สึกว่ามีตัวตน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่สำคัญที่สุดในการที่จะมีชีวิต ชีวิตมันตั้งรากฐานอยู่บนความ มุ่งหมายต้องการที่จะมีตัวตน สัญชาตญาณเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกว่าตัวตน ทั้งที่มันไม่เป็นความถูกต้อง ทีนี้ข้อที่สองหรืออันดับที่สอง มันมีอวิชชาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ความรู้สึกว่าเป็นอัตตาก็มากขึ้น เช่นเด็กๆทารกเกิดมาจากท้องแม่ ก็มีความรู้สึกเป็นอัตตานิดเดียว ตามธรรมชาติตาม instinct แต่พอเกิดมาแล้วมันก็ได้รับการแวดล้อม ทุกอย่างโดยรอบด้านในเรื่อง เรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องถูกใจเรื่องไม่ถูกใจเรื่อง positive negative อะไรเหล่านี้มีอวิชชาเพิ่มขึ้น ทำให้รู้สึกว่ามีอัตตาอัตตานี่รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น นี่เราเรียกว่าอัตตา ที่แรงขึ้นโดยอวิชชาเป็นเรื่องที่สอง ทีนี้ข้อที่สามในระยะที่สามก็ก็ได้รับการสั่งสอน ในฐานะเป็นวัฒนธรรมในฐานะเป็นความรู้ ที่บิดามารดาครูบาอาจารย์สั่งสอน ว่ามีอัตตามีอัตตามีอัตตายิ่งยิ่งขึ้นไป แม้ในหลักของศาสนา ที่ถือศาสนาว่ามีอัตตา ก็สอนว่ามีอัตตากันอย่างยิ่ง คนคนนั้นจึงมีความรู้สึกว่ามีอัตตาได้สูงสุดที่เต็มที่ ขอให้กำหนดให้ดีๆว่ามันมีถึง สาม ปัจจัย สามเหตุสามปัจจัยที่ทำให้มีความรู้สึกว่าอัตตา ความเชื่อว่ามีอัตตาจึงสมบูรณ์แน่นแฟ้นเต็มที่เนี่ย ความรู้สึกว่ามีอัตตาฝังแน่นอยู่เป็นพื้นฐานในในทุกคน แล้วคำพูดที่มนุษย์พูดทุกภาษาก็มีคำว่าอัตตา แน่นแฟ้นอยู่ในคำพูดและในความรู้สึก มันจึงเป็นสิ่งที่ละได้ยาก แม้พุทธศาสนาจะสอนเรื่องอนัตตา แต่ก็ต้องพูดด้วยถ้อยคำที่เป็นอัตตาแก่คนธรรมดา และบางทีก็ยืมคำว่าอัตตามาใช้ในพุทธศาสนา มีคำว่าอัตตาใช้ในพุทธศาสนา แต่ให้รู้ว่าหมายถึงอัตตาที่ไม่ใช่อัตตา คืออัตตาที่เป็นอนัตตา ก็มีพูด เรียกว่าอัตตาในพุทธศาสนาก็มีอยู่มาก